สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราช่องช้างพลายวาเลนไทน์แฟมิลี่นะคะ ตอนนี้คุณแม่ดาวรุ่งของเราก็ สงสัยจะปวดท้องค่ะ เอาอะไรให้กินก็ไม่กินนะคะ โชคดีที่ พ่อพลบอกว่าลองตัดใบไผ่ให้กินดูซิ ตอนนี้ก็นี่ค่ะ จัดการใบไผ่ ก็ดีใจไปชุดหนึ่งนะคะ รอบแรกนี่เอาอันนี้เอา เอาอ้อยกับ สับปะรดให้กินนะคะ แล้วก็หญ้าเนเปียก็ไม่กินเลยนะคะ ก็ไม่กินเลย แล้ว แล้วคุณแม่ดาวรุ่งของเราก็ยืนอ้าปากด้วย แต่ตอนนี้ได้กิน ใบไผ่ ลองเอามาให้กินก็กินนะคะ แล้วทีนี้พ่อพลก็ขึ้นตัดอีก โชคดีที่มีต้นไผ่ของ คุณตาคุณยายอยู่ข้างๆ เดี๋ยวให้พ่อพลตัดลงมา แล้วตอนนี้ก็ขึ้นจับดีๆเด้อ ควานช้างเป็นอะไรมานะ ช้างไม่มีใครดูแลนะคะ พ่อพล ตัดสักสามกิ่งอะที่มันเอ็นลงมาค่ะ เนี่ยมันจะมีใบเยอะหน่อย เป็นยังไงคุณแม่ หืม เป็นยังไงบ้าง เมื่อกี้ยืนอ้าปาก แล้วก็บิดตัวยาวๆ เหมือนเจ็บท้องค่ะ ดูก็ไม่ค่อยจะกินเท่าไหร่นะคะ อึออกมาสอง สองครั้งติดต่อกันเลยนะคะ อันนี้คือครั้งที่สาม อึออกมาก้อนเล็กๆ เนี่ยเป็นก้อนเล็กๆนะคะ เนี่ยอึก้อนเล็กมากเลย อาการอย่างนี้คือ ท้องอืดนะคะ อย่างเงี้ย ท้องอืดดูท้องของคุณแม่นะคะ ยิ่งมีลูกน้อยในท้องด้วยนะคุณแม่เอ้ย คุณหมอบอกว่าถ้าช้างท้องอืดมันจะตึง ถึงไอ้สันหลังเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ เริ่ม เริ่มตึงๆ แล้วคุณแม่ดาวรุ่งก็กินยายากด้วย เมื่อกี้ก็ให้กินไอ้ เอ เอ็กซ์ นะคะ ยาท้องอืด ใส่กล้วยให้กินก็ไม่กิน ใส่สับปะรดใส่อ้อยให้กินก็ไม่กินนะคะ เพราะผลเลยว่าต้องหาอย่างอื่นให้กิน ก็เลยนี่ค่ะ ได้ใบไผ่นี่แหละมาให้กินนะคะ ขึ้นแล้วดูพ่อพล จับดีๆด้วยเจ้า ขายาวก็ไม่ใส่นะ กางเกงขายาวอ่ะ เพื่อน้องช้างค่ะ ต้องทำได้ทุกอย่างนะคะ
แม่งเข้าหู
ดีว่ามีใบไผ่อยู่ใกล้ๆเนาะ คุณแม่เอากินกิน จะกินได้ขนาดไหนเนาะคุณแม่นี่เนาะหืม กินหญ้าไหมเออกินหญ้าด้วย เดี๋ยวพ่อพลจะเอาวิธีด้วยกัน เอา เหล้ามาเป่าด้วยนะคะวิธีโบราณเนาะ จะเอาเหล้ามาเป่าด้วยนะคะแล้วก็จะเอายามาทาท้องให้ด้วย ดูเจ้าตัวน้อยของเรา
อันนี้อันนี้ตัดไหมนี่ ตัดเลยเนาะ จากเรายัน
อ้าวน้องว่าดึงดึงของแม่ไปกินเลยลูกเออดึงเลยลูกเออ ดึงของแม่ไปกินแล้วทีนี้เออแม่ไม่กินหนูจะกินเอง แม่บอกว่าแม่แม่กินไม่ค่อยได้เลยลูกเอ้ยแม่เจ็บท้อง
เออโอ้แม่ใครอยู่ในไหนเฮ้ยให้กระตาคุณ อันตรายเราจะ
แม่ดาวรุ่งบอกว่าพ่อพล สู้ๆนะเพราะว่าแม่กินอะไรไม่ได้เออส่งสายตาจ้องมองพ่อพลด้วยนะ กินอะไรไม่ได้ก็อยากกินใบไผ่ ไปแล้วพ่อพลจะไปขอแล้ว ตัดมาตัดลงมา อืมกินใบค่ะอ๋อแม่ดาวรุ่งอยากเปลี่ยนอาหารนะคะ อยากเปลี่ยนอาหาร ก็ให้สลับกินสับปะรดหญ้าเนเปียแล้วก็อ้อยนะคะที่กินทุกวันนี้นะคะสลับกันนะคะ กินสลับกันเนาะ
แม่มันดี โอ้
กินสลับกัน เอาตัดลงมาเดี๋ยวแม่ดาวดึงมาให้ ตัดลงมาเลย
ไปปลูกบังปลาเห็ดไปก่อนด้วยทำประเทศ ได้อยู่
ได้ยังอ้าวมาแล้ว มาเดี๋ยวแม่ดาวดึงมาให้คุณแม่
เอาสร้างไปน้ำเนาะ เมื่อวานครับผม แล้วผมได้เลยผมถ่ายคลิปไม่ทันผมกลัว ผมกลัวผม
ดูมันติดอีหยังวะ
พายเรือครับ ผมพายเรือไปปุ๊บตรงนั้นน่ะ ตอนแรกผมว่า
เออ งาใหญ่เลยบัดนี้
ปุ๊บผมจะถ่ายคลิป
เอาคุณแม่เอา
แต่ว่ามัน
ซอยดึงได้แล้ว
ไม่ได้ถ่าย
คุณแม่เออช่วยดึงช่วยดึงเออช่วยดึงแน่ช่วยดึงแน่
ตรงน้ำบน
มาแล้วเออดึงมาดึงมา เออถึกใจเลยบัดนี้
น้ำไหล ไหลไปแล้วก็
ถึกใจเลยได้กินใบไผ่เนาะ ดีใจนะคะที่คุณแม่ดาวรุ่งกินใบไผ่นะคะ หลังจากที่เอาอะไรให้กินไม่กินเลย
ของอะไรที่ตกลง
เก่งมากเลยคุณแม่เพื่อลูกในท้องเนาะคุณแม่เนาะ เก่งเก่ง โอ้เมื่อกี้ตกใจมากเลยกังวลใจมากเลยนะคะ ที่คุณแม่ไม่กินอะไรเลยเนาะ
แม่น้ำเจ้าพระยา
สับปะรดให้แล้วก็แล้ว หญ้าเนเปียให้แล้วก็แล้วนะคะอ้อยให้แล้วก็แล้วนะคะ ดีใจมากเลยที่คุณแม่กินใบไผ่เนาะโอ้โหพอพลเอาลงมาอีกแล้ว
ขาลงไปรอบนึงแล้ว โดนดึงเลย ได้โดนโดนดึงเลยครับโดนโดนดูดลงไปเลย
เดี๋ยวแม่ดาไปเอามาอีก โอ้อันนี้ใบไผ่ อันนี้ใบไผ่เยอะ
มันเหมือนกับ
โอ้พอพ้นเด้อเจ้าจับดีๆเด้อพลาดตกลงมานั่นเด้อเจ้า
มี มีมือมีมือดึงขาเราหรือมีพลังอะไรสักอย่าง
เออ
เราลงไปอ่ะ
อันนี้ใบยะใบเยอะ โอ้ยดึงมาได้แล้ว เอาคุณแม่ซอยดึงเนี่ย เอาดึงดึงไปเออ วาวาก็อยากได้ด้วยเดี๋ยววาวาเดี๋ยวให้พ่อเอามาอีกกิ่งหนึ่งก่อน ให้พ่อเอามาอีกกิ่งหนึ่งก่อนโอ้ยวาวาก็อยากได้เนาะ เออวาวาก็อยากกินเนาะเออ
ไป
เดี๋ยวให้พ่อตัดมาอีกกิ่งหนึ่งให้วาวาด้วย
มันเหมือนมันติดตอไม้
ดูค่ะถูกใจหลายเลยแม่ดาวรุ่งเอ้ยดีใจแท้
มุดมุดลงไป
ดีใจที่คุณแม่กินเนาะ
ทำขาต้อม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 ตัวปลา
กินเยอะๆคุณแม่เอ้ย
ไม่ไม่ไม่มีต่อ
โชคดีนะที่พ่อพลบอกว่า เดี๋ยวตัดใบไผ่ให้กินเนาะ
มันก็เหมือนติดติดอะติดต่อ
โอ้ยวาวากินหมดแล้วล่ะลูก อ๋อหนูเหลือแต่กิ่งเลย ใบมันหมดแล้วเหรอโอ้โอ้เก่งเก่งเก่งโอ้ยวาวาก็เก่ง เอาโอ้โหมันหมดแล้วแม่ <laughs> แม่มันหมดแล้วจับโยนเลย มันหมดแล้วเอามาให้หนูอีกแน่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพลกำลังตัดอยู่นะลูกนะ เออเออเออเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้
แต่ไม่รู้
พ่อพลตัดมาอีกใส่ตัวใดตัดมาแล้ว
มันลื่นๆเรือ ออกเด้อบังไฟพญานาคไปแล้ว
โอ้เอา เกรกเกรกเกรกเกรย นาน ให้ช้างกินเลยทีนี้
สวยงามมากสวยงามพระรามแปด
ใบใบมันหลายเด้
ใบไผ่กระคักบอใบมันหัวไฟอีกแล้ว
ตัดมาให้วาเลนไทน์เดี๋ยวสิเอาตัวนี้ไปให้กินก่อน
ผมจะเล่าฟังว่าทำไม
เอาเจ้าตัดแล้วบ่
เดี๋ยวตรงนั้น ในในช่วงฤดูน้ำน้ำลด ช่วงฤดูน้ำลดเนี่ย เป็นช่วงเมษาน้ำมันจะแห้ง
เออ
โอ้โห
หมด
โอเล่เอาเปล่าโอเล่เอาเปล่า
ไปวะโอเล่ดึงไป
โอเล่เอาเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกลับมาเล่า อันนี้ตัดไหมนี่ตัดไหมให้ช้างกินไหมนี่ตัดเลยเนาะ
เฮ้
จ้าเนาะ ฮะ
ตัดทำไมอันนี้นี่
ตัดรถ
เอาตัดเลยบ่
เอาก็ให้สร้างกินตัวเนาะเจ้าสิตัดไปเห็ดบังขอรับ
โอ้ยนั่นสวัสดีครับเอาเลยนั่นทางนั้นก็ได้
ผมก็
เน่เน่ผู้น้อยดูเลยใด
เอออันนั้น
นี่นี่นี่ข้างในนะเวียงดูจอ <laughs> เอาดึงไปไปเลย โอ้ท่วมเกือบบ่ เกือบบ่เจ้า
เจ้าตัดโอ้มันยากโพดไปไม่ได้หรอก
เออเอาไปลอกข้างนอกเลย
หาเรียกกินโลดกันนั่น
ใบโอ้ใบยังหลาย เจ้าเอามาให้ลูกชายคนแน่ลูกชายคอยอยู่ไสสิเอาตัวนี้บ่ไป ลูกชายคอยโยนอันนั้นออกแล้วว่าบ่มีใบ อ่ามาแล้วลูกละเออเอาหนูอ่ะ อ่านี่มีใบมาครับ เก็บดึงไปลูกเออเอามาให้แล้วครับ เออพ่อพลเก่งมากเลยตัดใบไผ่ให้หนูกินใช่ไหมลูก แซ่บหลาย คุณแม่ดาวรุ่งก็ถูกใจ ได้กินหมดเลยทั้งพ่อโอเล่ ทั้งพี่งามทั้งแม่วาดเลย เดี๋ยวพ่อพลจะตัดลงมาอีกอีกสองสองกิ่งเนี่ยค่ะ ใบ มันมีใบเยอะ ดูถูกใจพ่อโอเล่ด้วยนะ พ่อโอเล่ก็ได้กินแซ่บคักใบไผ่เออมาอีกแล้วกิ่งหนึ่ง
ก็ขอไก่เด้อ
ไม่กล้าเข้าใกล้ดอกต้องให้ตัดให้เสร็จก่อนล่ะเนาะ เพื่อน้องช้างพ่อพลทำได้ค่ะเก่งมาก ได้กินทั้งหมดเลย ได้กินทั้งสองครอบครัวเลยนะคะโอ้ให้พี่งามกินน้ำเน บอกเอาใบไผ่ไปให้พี่งามกินน้ำเนนั่น โอ้นี่ใบเยอะด้วย เออนั่นละกิ่งนั่นละพ่อพ่นเออนั่นแหละ สามกิ่งนี้ใบเยอะ เออ โอ้ถึกใจสร้างเลยบัดเทอนี้พ่อพ่นเอ๋ย ถึกใจสร้างเลยได้กินใบไผ่
ไผ่ครับ ไม่ต้องบอกเลยครับทุกไผ่ครับ ตักให้เงินเขาครับผม
<laughs> เก่งมากเลยพ่อพล ทำเพื่อน้องช้างนะคะ น้องช้างอยากกินอะไรพ่อพลจัดให้เลย
ดาวรุ่งจัดให้ผมอย่างหนักเลย
เพราะว่าแม่ดาวรุ่งอยากกิน แม่ดาวรุ่งอยากกินก็ได้กินทุกเชือกเลยนะ
ผมอยากกินเมียผมมาเคยอยากให้ผมได้กินนะเดี๋ยวตกไก่ตรงนั้นจริง
เอาพ่อพล
ฮะ
เว่ามาจะเอาไก่มาอยู่ใส
เอ้านี่ไปเอามาบอกเขาว่าจะเจ้าเอามา
<laughs> ลืมแล้วได้นี่
บอก
ลืมแล้วว่าเอาไก่มา
เราบอกว่า
โอ้เนาะคันบ่เว้าหอดไก่ก็ลืมซ้ำ
พี่โอ้ละคิด
ข้าแต่ยากน้ำสร้างบ่กินยาเนาะ ข้าแต่ยากน้ำสร้าง
เออ อืม
กะว่าสิเฮ็ดไก่บาดทีนี้สร้างบ่กินยาก็เลยลืม ลืมไก่ซ้ำบาดทีนี้พอสร้างกินแล้วก็คิดพ้อได้บัดนี้ <laughs> ให้ช้างได้กินอิ่มก่อนคนค่อยกินทีหลังเนาะแม่ดาวรุ่งเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ดีใจมากเลยที่คุณแม่ดาวรุ่งกินใบไผ่นะคะ สำหรับคลิปเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีทุกท่านจ้า พ่อพล
จ้า
บ๊ายบาย
โอ้โห